15 บาท นางอุดร วันเหนียง วันยุมา
ค่ะปู่
109 หมาคือกับ 109 นะ แล้วก็ นางอู้ เรืองสมบัติเนาะ 200 บาท นางทองคุณโรคำ 200 บาท นางสุภัสสร มุทิวัฒน์ 300 บาท ชายานั่นวรนาม 100 จินตนาปักติ 100 บาท นายกิตติพัฒน์ จันทร 200 บาท เอาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีไม้ อายุวรรณะสุขะพละหึง แล้วก็รวยนะลูก เจริญเจริญ อันนี้ของใคร นายชินกร ทองปาน ร่วมบุญมา 1,000 บาท ให้แม่ครู 300 ปู่ตาครับ ผมไม่ค่อยสบายครับ เป็นอีหยังนอ ปวดร้ายแฮงครับ ปวดร้ายไหมนอ ช่วยปัดเป่าให้ผมหน่อยครับ ให้ทุกเราว่าบัง หายวันแล้วก็หายคืนนะลูกนะ มันหายจากโรคนี้นะลูกนะ ให้หายเจ็บหายปวด เข้าใจไหม เอาความเจ็บได้ ความไข้ได้ช่วย มามื้อนี้คือปู่ตาเป่าแล้ว เซาหายทันที มือยาดีบ่บอกกันเนาะ ว่าจะยืมว่าผู้ขับปวดจะโดนแล้ว ว้า หายแล้วว่ะ เยี่ยม
ครับ
ปวดจะโดนบ่ได้เยี่ยม ปวดจะโดนได้เพราะคือว่าบอก นางออนิชาคำนกคุ้มร่วมบุญกับองค์ปู่ องค์ปู่ 200 บาท ปู่จะช่วยออนิชาด้วย เป็นยังอีก โอ้ บอกว่าไปหาหมอ มาหาหมอเลย หมอเบอร์เข้าไปนี่ละ กล้ามเนื้ออ่อนแรงว่าซั่น ขั้นถือเรียกคือเบอร์ เต้นทันทีเลย เรื่องทุกกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วพ่อจะจัดให้เนาะ เต้นแอโรบิก เอาอีนางออนิชา ยาขนาดนี้นะลูกนะ ได้ยินแล้วกระปรี้กระเปร่า ลุกขึ้นมาเต้นทันทีนะลูกนะ ด้วยบรรยากาศเลข 970 970 โอเคนะลูกนะ ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้ถึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เปิดข้างๆ เนาะยืม
ครับปู่
อย่าวิเศษพอนะ
ครับ
นางสาวธนาพร เพ็งเผ่าเนาะ ถวายองค์ปู่ 100 บาท บนพวงมาลัย 11 พวงวันที่ 1 แต่ถวายวันที่ 2 จ้า มันก็คงจะเป็นเช่นนั้นเนาะลูกเนาะ ขอให้นางสาวธนาพร เพ็งเผ่า ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้ถึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เอาเจริญเจริญ ได้รู้เนาะ พวงมาลัย 11 ว่าซั่น อันนี้นางสายทองโพธิ ถวายองค์ปู่ 2,000 บาทให้ปู่ทวด ให้ช่วยบอก เออนายจิมมี่ จิมมี่เวอร์เบครับนะ ช่วยให้สมหวังเนาะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะพิจารณานะลูกนะ อ้าวขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รัวๆอ้าวสิ่งที่ขอมากขอให้ได้นะ รับเรื่องแล้วก็รับชาติ
อ๋อ
การเง่า
เจ้าค่ะ
ป่วยว่าลูก หรือว่ามันส่งขาด ก็แนวเปิดเรื่องการเง่ามือนี้อาการหนักอยู่แล้วใกล้มือถือออกแล้วพอตายแล้วนะว่า หัวชักหัวขวมครับรถตกหลุมบ่เบิกเรื่องเดียว แต่ร้อยเรื่อง
ครับ
ร้อยไปทางไหนเอิงเริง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 ว่า
คือน้ำหนีเจ้าค่ะปู่
เอิงเริงเอิงเริงกูคือเป็นเอิงเริงแต่เนาะว่าค่ะ เออชื่อไม่ไปละส่งพ่อหาเงินเหรอ
ซื้อแล้วเจ้าค่ะ
ส่งขาดก็บ่บอกกันว่าเออก็คือได้ ว่าดูแลเขาแล้วเออส่งขาดให้เขาใช้ว่าอนาถาขาดเนาะ เออนักกันอยากถามว่าทำยังไงจะชาวปวดหัวไอ้พอปวดหัวแล้วก็ตัวร้อนขนาดนี้พ่อไม่ช่วยผู้ฆ่าตายแท้แน่นอนว่าค่ะ คือยังกันอยากถามว่าจะมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ไม่เพราะคือไม่หายไม่มือถามหาโชคหาราบไม่มือโอ้ยอีกแล้วบ่มืออีกแล้วอีพอให้เขาไหน ไม่มือ แต่ เดี๋ยวจะหาวิธีช่วยนะนะ
เจ้าค่ะปู่สาธุ
อ่ะได้คือแบบ พ่อจะคือส่งมาใช้ไหมอีก ที่จะตกขาดไปคือยังขาดอยู่นี่ พอมันขาดอยู่กันนะมันก็เลยบ่อยู่เงินกันนะเนาะ ไปคือใช้ดีๆก็ได้ ก็มันว่าขาดนะ
สั่งปู่
โอ้ยไปแค่ขาดเงินมันก็ถืออยู่ได้เด้อแม่นบอก มันขาดออกแล้วกระเป๋าเด้อขาดออกแล้วขาเข้าเด้อ ขาดออกแล้วขาอ่อนเด้อแต่ว่าขาพวกอ่อนนี่คือขนผอมไหม
โอ้
อ่อนดูนี่ขนเงาเงา แล้วกันยาวอย่าทำให้พ่อเห็นบ่อยนะพ่อจะห้า
โอ้ ปู่
ไอ้ผู้อื่นก็จะเป็นกระเบื้องดูได้หมดเลยอื่น
โอ้ย
ว่าไปงามไหนนะครับรถไปโอ้กูขาด
โอ้
ขาการเงาครับโอ้ ขาอ่อนรุ่นนี้มันคือขน
โอ้
เพราะว่า เท่าเด้อจะไปหาใครขาขาจังสันเด้อ
พ่อจะ
พ่อจะห้าแบบไม่มีเหตุผลนะลูก โอ้ยมาอุมาอังทางชื่อน้ำบุกน้ำหลาน ใครคือนั่งนางน้อยว่าเป็นน้ำเขา
ล้างมือปู่
ใครคือนั่งนางน้อยเป็นน้ำเขาเอาพอถึงหักทันทีเลย
ลูกเห็นอยู่ปู่ล้างมือปู่
หักใช้รถใช่แล้ว
อ่ะไปรถ
ว่าร่องเบิ้งใช่แล้วไปใช้ร่องเบิ้งหักใช้เลย โอ้ยนั่งกันเงาแค่เตือนนะนี่
เจ้าค่ะปู่
ดีนะคือพ่อว่าท่านหักนะลูกนะพ่อก็ต้องปูนทอง ถ้าพ่อมาคั่วเป็นปูนทองแล้วนะบุตร ว่าลูกขาเหือนเนาะ ถามเห็นไหมพ่อจะอ้วกแล้วลูก
8607 บ่รู้เลย
พ่อขี้เดือดขาอ่อนนะลูก ขาอ่อนมีบอกเสียอีกกับบ่ชอบเบิ่ง
โอ้ย
คือจะขี้เดือดคือจะขี้เดือด พ่อมึงจะเนี่ยปีเนาะ พ่อขับรถให้ขี้แล้วล่ะว่าค่ะ ขาคือเอานั่นนะ พ่อเจ็บถือพ่อว่าอยากเข็นเนาะ ขาอ่อนวัน โอ้ยขาอ่อนโอ้เท่า นักกันนะเอาพ่อจะให้ติ๊บไปเลย สำหรับวันนี้พ่อให้ติ๊บอึงนางกันเดี๋ยวขับรถขับราเนาะไปหน้าแล้วก็ไปหลัง
เจ้าค่ะปู่
ขับรถขั้นหนึ่งเลขที่เท่าไหร่
70
670เจ้าค่ะ
670ใช่ไหมถูกต้องโอเคจัดไป
เจ้าค่ะ
8607บ่ยาย
จัดไปแค่นี้ละ
ค่ะ
เอาแค่นี้มดมือมดเว้น
โอเคเจ้าค่ะ
โอเคเนาะ ใจโคกด้วยเนาะ มือหน้าที่ครับเมื่อจะบอกมาทางนี้ว่ะ
บ่จ้ะ
อันนี้ อย่างป่านกท่านบอก
ค่ะปู่
ร่วมบุญมา500 บาทงวดนี้ขอให้ปู่ให้มือโชคพ่อกับให้โชคว่าทุกคนเลยล่ะ
<laughs>
มือจะถือว่าถือขนาดเนาะ อ้าวขอให้ป้านกชัน มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยเพียงเพียงโอ้ได้รู้ อันนี้ของใคร
คุณวราจะปู่
นางทัพอุณวราพงศ์กับป่าร่วมสะสมทางบุญกับอีพ่อ500 บาทอีพ่อลูกจะได้ขึ้นเครื่องมาไหม มาวันที่2ก็แล้วกันหลังวันที่1เนาะไม่2ก็3เนาะ มาได้นางกุณวราวงศ์กับป่ากองตั๋วหลวงวันนี้วันที่ชาเปิดแล้วป้าไปกองนะ ชากองชาอาจจะบ่ท่าน ไปกองวันที่เท่าไหร่พ่อ กองวันที่30ก็ท่านวันที่30ก็ทันนะลูกนะ กองตั๋ว เครื่องบิน ในเวลา จำไว้เวลาจะมาหาพอจำไว้ให้ดีนางคุณวราวงศ์กับป่า เวลาจะมาหาพ่อคือเวลา 90 จุด 90 90.90 จำไว้ให้ดีนะลูกนะ
90.90
มันจะถือว่าท่านอยู่ไม่ใช่ว่าท่านนะบอกคือนั่งคุณว่าได้เลย ฮะโอ้ผู้ทูรู้หันละจะเห็นอีหยัง อันนี้เอฟซีผ่านมาทางเข้ามาเครืออื่นนางสมบูรณ์ แสดงว่าบ่จอยเนาะลูกเนาะ
จ้ะปู่
นางสมบูรณ์ การข้าวซ้อน 1,000 บาท ผูกพร้อมพวงมาลัย ถวายองค์ปู่500ให้เมื่อครู200อีกวันคนละ150บ่ได้ค่ะ หักไป
ยังทันได้หาจ้ะปู่
เก้า
ดีแล้วเอาไว้เนี้ย
<laughs>
อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ถึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญทำดีมากลูก รีบเอาไว้ตรงนี้เนาะ
เก้า
ปวดเสียอีกเสียเปรียบข้อเอื้อ เก็บลงกระดองใจเลยพ่อไม่น่าเลยเสียดายหักกันเลยว่ากันไม่ต้องหักบอกเสียอีกพ่อให้เยอะนะ นางสมภารเอาแอร่วมบุญกับองค์ปู่500 บาท ให้แม่ครู300ให้น้องบ้าน จะย้ายมาเปิดร้าน ที่บ้านดีไหมอีพ่อ ไม่ดี ถามว่าจะย้ายมาทำที่บ้านมันไม่ได้ คือพูด
ไม่ได้
ร่างกายนะลูกนะ อีนางสมภารนะ
สาธุสาธุสาธุ
เฮ็ดเปิดอยู่อั่นร้านอยู่ต่างประเทศบ่ได้บ่จ้ะปู่
เปิดอยู่ที่ต่างประเทศได้ เปิดอยู่ที่บ้านเราไม่ผ่าน ได้บ่ท้อไถ เนาะ อยากถามมือพ่อนี่แหละว่าค่ะอยากว่าเฮ็ดอยู่บ้านจะเมื่อยแล้วว่าค่ะ ว่าคือเข้าเฮ็ดอยู่ข้างต่างประเทศบ่ได้เลยลูก มันก็ทำที่เดิมเนาะ
ที่เดิม
อ้าวขอให้งานครบพามือโชคมือรับมือโชคมือวัดอายุวันนะสุขภาพร่างเงินแล้วก็รวยนะลูกนะเอาเจริญเจริญลูก
อ๋อ
โอ้
ไม่งาม
เดี๋ยวหาอาจารย์
โอ้ว่าค่ะโอ้ไม่งามมาคือนักแค่ว่าถือว่าลมพับพอตายขึ้นว่าเนาะ
เดี๋ยวหาอาจารย์
โอ้ตายตายตาย
90.90
ไปโท
พอป่วยท่านเหมือนจ้ะปู่
รถกันดี รถกันดีผู้ใด มาคือโพดคือคืนแค่มาเปิดแต่กิ๊บหายไหวบ่นะ แกไป แกที่โตมันถือนะโตก็ถือเอานี้
เออ
เปลี่ยนเงินเปลี่ยนข้ามมึงเนี่ยโอ้กูจะเสียดายก็เราบอกเสียอื่น
ครับปู่
เนาะ มันจะโตว่าถือถ้าพ่อเดี๋ยวมาเสียกันถือเนาะ เอายืมพ่อแก เอาไปยืมเอาไป
สาธุสาธุครับปู่
คือมันบ่ถือก็บ่เกิดแล้วเอาลูกหลานแท้ประหยัดเงินกู เนาะ โอ้หลายก็กลัวละ หักมองออกก็นะ อ่ะเอาไป ไปอีนั่งแตงโมนั่ง
ฮักบ่มี
โอ้ แม่นอีหลีนี่ เออ มันหลายไปมันก็เปลืองเงินทันแล้ว ผู้ใดมาซื้อโพดซื้อเกินซื้อลอตเตอรี่
บ่เห็น
มันก็เพิ่นจะเก็บหายเนาะ โอ้ หาซื้อแต่ตัวมันออกแล้วมั้ง คือจอยพอไปทางไหนเราบอกคือจอยพอ โอ้ บ่มีดอกจอยเอ้ย หาบ่ถึงดอก คนบ่มีโชค บ่พอดอก เอาเท่านั้นละ นะ ของอีนางวิไลวันก่อนๆ พร้อมกับของบักเขืออีกเนาะ เออ ถวายองค์ปู่ 500 เกศถึง พร้อมกับโปรดท่าน เอา ขอให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้หึงๆ แล้วก็รวยๆ ด้วยโปรดค่ะ เอาโชคไม้ดำด้วยนะลูกนะ ได้รู้แล้ว เอาไป แล้วมาตกขาพอเด้อ ตายขึ้นผู้ใดน่ะ เนาะ อ้าว ถามว่าบักเขือเอกจะมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไหม มันบ่
บ้านที่เปิดอยู่ที่เยอรมัน
เออ อีนางกอก่อยจะมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไหม วันนี้บ่
คือบ่
ทุ่มบาบอนั่นแหละ ได้หลายก็หมู่ว่าซั่น เนาะ เอามาออกตัวกลับเนาะลูกเนาะ เนาะ
นางสมภารบ้านเปิดอยู่เยอรมันจ้ะปู่ บ่ได้บ่จ้ะปู่
เปิดอยู่เยอรมันใช่ไหมบ้านน่ะ
จ้ะ จะย้ายมาเปิดที่บ้านอยู่เยอรมันจ้ะปู่
เออ นึกว่าบ้านเมืองอุดรไม่ได้
บ้านอยู่เยอรมันจ้ะ
โอ้ จะเปิดอยู่เยอรมันก็ได้คือประเทศนอกน่ะ แต่ประเทศไทยเรามันไม่ได้ เข้าใจไหม
ครับผม
วันทุกคน ทุกวันทุกคน หนึ่ง สอง สาม ออกรอบไหน วันทุกคน วันทุกคนออกรอบบ่าย เนาะ นั่นแหละ จงพินิจและพิจารณานะลูกนะ ไก่ส่วนก็หม้อไก่มาเดี๋ยวเนาะ หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะปู่
อ่ะ หมดแล้วก็เช่าว่าวแต่ตัว มาเว้าอีหยังโดนกระดอ แม่นบ่ลืม
ครับ
เขาก็บ่ได้เสียค่าเวลา เขาคิดเป็นเงินเป็นทองเด้อ เวลาน่ะ เด้อ เออ มื้อนี้เป็นวันที่ 28 บ่ บอกเชื่อเออ
ครับปู่
28 ช่วงบ่ายๆ คือได้กินข้าวบ่ายหรือเปล่า โอ้ พ่ออยากกินตำบักหุ่งไหม
ปู่อยากกินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่ปูดองอ่ะเรื่อง
ครับปู่
ไปซื้อให้ได้เป็นหยังเรื่อง
ครับปู่
ช่วงบ่ายๆ น่ะเรื่อง
ครับ
เอาจักบ่าย 2 บ่าย 3 ก็ได้เรื่อง
ครับ
โอ้ย พอดีกำลังแขกเนาะ
ครับ
เออ แม่ค้าก็กำลังว่างพอดี ไปซื้อเลยลูก พ่อจะให้เงินไปซื้อเลย คือครกพิเศษนะ
ครับ
เอาครกพิเศษลูก เอาเผ็ดๆ ด้วยนะ ยืม
ครับ
ครกละ 70 70 โอเคไหม
โอเคครับ
พิเศษนะ
ครับ
อ่ะ ขอให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน อายุ วรรณะ สุขะ พละ หึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะ เอาเจริญ เจริญลูก
ค่ะ
ครับผม เลขที่หอปู่ชีปะขาวก็คือ 998 ครับผม 998 เลขที่หอที่ปู่ชีปะขาวครับ 998 แต่ว่าตั้งอยู่ไสครับ คำว่าตั้งอยู่หม่องใดนี่ครับ ก็คือบ้านเลขที่ 570 ก็อย่าลืมครับผม ก็มีหลายอย่างที่ปู่ให้แนวทางมื้อนี้ครับ น่าจับตามองเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ แล้วก็ปู่ตาบอกเลข 97 เต็มไป ว่าซั่นว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เลข 97 เต็มไปว่าซั่น
ค่ะ
ครับ ก็พิจารณาดีๆ ครับ ทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัล 970 จั่งซี้เป็นตัวเลขของปู่คือเก่า ปู่ก็มาว่ามื้อนี้ 97 เต็มไป เจ้ามือเต็มไปว่าซั่นว่า ครับ แสดงว่าปู่ให้แนวทางเด้อครับเด้อ ครับ ปู่ตาบอก
เพราะว่าจวนจ้อเลยได้ยิ้ม
ครับ จวนจ้อแล้วมื้อวันที่ 28 แล้ว
ค่ะ
ครับ อีก 2 มื้อเนาะครับเนาะวันที่มื้อก็
ค่ะ
29 30 วันที่ 30 ก็เป็นบุญ
ผ้าป่า
ผ้าป่า บุญผ้าป่าวัดป่าบ้านเมือดพร้อมเด้อครับเด้อ หรือว่าวัดปู่เททอง ครับ ปู่ตาบอกการคือปู่ให้แล้ว อันนี้คือปู่สติเตือนใจ
ค่ะ
คือปู่ให้เงิน 100 จังซี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ สิไปซื้อกินเบิด 170 บาทจังซี่บ่ได้เด้ ครับ ต้องซื้อให้พออยู่พอกิน ก็คือซื้อ 19 บาทกับ 17 บาท ครับ ซื้อปู่ตาบอกซื้อพอได้อยู่ได้กินว่าซั่นว่า แตงโม
ค่ะ
ครับ ก็คือ 17 บาทกับ 19 บาท ครับ กันไปซื้อ 170 บาท มันเกินตัวนะ เกินเงิน 100 ครับ ก็คือปู่ว่า ครับ เฮาเฮ็ดหยังกะให้พิจารณาเบิ่งครับ สิใส่เงินใส่ทองใส่คำใส่เงิน เฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าเงินทองทุกบาททุกสตางค์มันหายากครับ ก็คือเสี่ยงโชคนี่แหละครับ ปู่บอกว่า ก็บ่แม่นว่าเฮาสิได้แต่ฝ่ายเดียว ครับผม เฮาก็พิจารณาดีนะครับเด้อ ครับ แล้วก็คุณกุลวรา ครับ คุณกุลวราก็ฝากปัจจัยมาถวายทางเกวันเพิ่น FC ของเกวันนะครับเนาะ ปู่ก็เลยบอกคุณกุลวรา บอกคุณกุลวราว่าจั่งใดก็แตงโม ครับ
เอ้ย แตงโมบ่ได้จดมั้ง
ครับ ปู่บอกคุณกุลวรา 90 จุด 90 90.90 FC 9จุดนี่ FC หมายความว่าไงจำไอ้ฟังออกว่า 90.90 ครับสำหรับแอดยิมตีเนาะครับเนาะ90 นี่ครับก็90 อยู่แล้ว แต่ว่าจุดเนี่ยต้องเป็น 7 อยู่แล้วครับ 790 พี่น้องครับ ปูบอกคุณกุมลา790นะว่า 90.90 เพราะว่ามันก็ต้อง 790 อยู่แล้วครับ FC กับพิจารณาดีครับเด้อ 90.90 ครับตัวบางไว้ก็คือ 7 ครับเพราะว่า 7 ก็ต้องจุดอยู่แล้วพี่น้องครับพิจารณาดีครับทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลนี่ 90 90.90 นี่แอดยิมก็เขียนไว้เนาะครับเนาะแล้วก็แอดยิมมาตี 90.9 90 นี่ 90.90 ก็จุดนี่คือ7นะครับก็เป็น 790นะพี่น้องเด้อครับก็พิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฟ้าวไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ว่าจะเป็น 790 970 หรือว่า 570 หรือว่า 998 พร้อมกับ 997 หอปูตาหอปูชีพะขาวพร้อมกับบ้านเลขที่ของแม่ครู่หอมหวนพร้อมครับ
ค่ะบ้านเลขที่ก็เอาให้มันสุดเด้อค่ะ
ครับ 570 หมู่ 10 ครับผมกับพิจารณาดีๆนะครับเด้อทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับผม
ค่ะ
<coughs> สำหรับปู่บอกว่าเห็นการเหย้าใส่กางเกงขาดเมื่อวานนี่แม่นบ่
ค่ะ
ครับใส่กางเกงขาดโอ้ปู่ว่าปู่ขี้เดียดหลายสิหักว่าซั่นว่าเดี๋ยวสิงตาไปเห็นแต่ขนขาวซั่นว่าครับว่าสิหักคำว่าสิแล้วก็ปู่บอกนางไก่ในการเหย้านี่เป็นหยัง8607นี่คือปู่สิหักแม่นบ่คือรถน้องการเหย้าแม่นบ่
ค่ะ
ครับผมทะเบียน8607นะครับเด้อ607ครับก็มาตรงกันครับก็คือ7007นี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะเพราะว่าปู่ตาอยากกินตำบักหุ่งไงเยี่ยม
ครับ ครับ
ตำบักหุ่งใส่กระปูดอง
ใส่กับปูดองครับฟังดีๆนะครับเด้อ
ค่ะปู ก็เป็นแปด
ครับ
<laughs>
ปูตาบอกว่าก่อนสิลงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับค่าอาหารรายวันมื้อนี้
ค่ะ
ครับปูตาก่อนสิลงปูบอกว่าเยี่ยมพ่ออยากกินตำบักหุ่ง
ค่ะ
ใส่กับปูดองพร้อมเด้อ
ค่ะ
ใส่กับปูดองพร้อมใส่กับปูดองตำบักหุ่งใส่กับปูดองปูก็เป็น8ที่แล้วนะพี่น้องซื้อไอ้ยัง70บ่ยังก็
ค่ะ 70 บาทค่ะ
ทับ7ซื้อครกละ70 บาทบางสิละแต่
ก็ได้ไปตรงกับทะเบียนของ
ครับไปตรงทะเบียนครับของหน้ากันยาวพอดีว่าของกันยาวนี่ 8607ครับอาจจะเป็น870ก็ได้มาตรงกันพอดีนะพี่น้องเด้อครับก็ไปคัน
นางกันยาว ค่ะ ค่ะ
FC ท่านใดจะไปเสี่ยงโชคค่าอาหารกลางวันหรือว่าอาหารแลงอาหารเย็นหรือว่ารอบดึกๆก้อยดึกครับก็อย่าลืมทะเบียนน้องการยาว
ค่ะ
8607ครับผม ครับแล้วก็อย่าลืมวันทูข้อ
อ้าวเขาบ่มี
ครับวันทูข้อนะครับเด้อปัจจุบันปู่บอกว่าอย่าลืมวันทูข้อสันว่าวันทูข้อกัน1 2 3แล้วครับ ครับ1 2 3เนาะครับเนาะ
สำหรับอาหารกลางวันเด้อค่ะ
ครับปู่ว่าบายบายเด้
อืมค่ะ
บายบายอย่าลืมวันทูข้อว่าสันว่า
ค่ะช่วงนี้ก็บ่ายแล้วเนาะค่ะ
เดี๋ยวอย่ากำลังจำไปซื้อตำบักหุ่งให้ปู่แล้วหุ่น ครับผม1 2 3วันทูข้อนะครับแล้วก็ปู่แอดยิมก็นั่งอยู่ดีๆเนาะครับเป็น เกวันเพิ่นกานำป่วยท่าน
ถวายโปรยทานค่ะ
ครับถวายป่วยท่านปู่ที่เกวันเพิ่นเฮ็ดมาเพื่อจะเอาไปวาน งานผาป่าบ่
ค่ะ
ครับวันที่
ค่ะ
30ครับปู่เลยหยิบเอาขึ้นมาให้ยิ้มกับเกวันครับเป็นตัวกับแตงโมบ่ครับเป็นลุงไทยตัวเดียวกันบ่ครับ
หึ
นี่
นี่ค่ะ
ครับ โอ้ของแตงโมของเกแตงโมนี่070แต่ว่าของแอดยิมนี่470เด้ ครับของแอดยิมนี่470
ของเปื่อยเป็นที่ก็ของไอ้วันบ่
ครับ ครับของแอดยิมนี่470นี่ครับ 470 นี่
โอ้แสดงว่า อันนี้ของไอ้วัน
ครับนี่นะครับเด้อเอายิ้มมาสั่นว่ายิ้มนั่งทางหลังปูเรมาให้ลงท้ายด้วย70คือเก่า ครับของเกแตงโมกับ70คือกัน ครับผมกับ IFC ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วของ ครับของเกวัน709อ่ะ
ค่ะ
ครับ709เนาะ ครับ ครับก็ลงท้ายตัวเก่ากันคือเก่าครับผม790ครับเป็นตัวเดียวกัน ครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกท่านครับได้เบิ่งคลิป ทางช่องบ่ว่าจะเป็นแอดไอ หรือว่าแอดยิมแอดแตงโมครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อบ่ว่าจะเป็นทะเบียนน้องการยาวมื้อนี้ครับ หรือว่าวันทุกข้อ วันทุกข้อก็รอบบ่ายสั่นปูว่า
ค่ะตำบักหุ่งกะจักหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็อย่าลืมตำบักหุ่ง บ่ายเด้อสั่นปูว่า พี่น้องจักสิบ่ายได้ละครับก็พิจารณาเอาครับเดี๋ยวดวงไผดวงมันโชคไผโชคมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าปูก็ให้แนวทางแล้ว
ค่ะ
แม่นแอดยิ้มถามปูก็บ่บอกคือเก่า
ค่ะ
ครับ ครับผมค่าตำบักหุ่งนะครับเด้อ70ครับ ปูบอกว่าใส่ปูดองพร้อมแอดยิ้มจัดให้เลยใส่ปูดองพร้อมนะครับเนาะ ครับปูดองนะครับเด้อปูดอง ปูก็เป็น8นะครับ ตำหุ่งคนที่70 บาท
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ